ไปต่อมาเลยเพลงนี้เหรอ <laughs> มันมีคนเต้นเพลงนี้เลยเหรอ
จะเอายังไงกับหนู
กับหนู จะเลี้ยงดูหรือเปล่า
ให้บอกมาเบาๆป้าจะเอายังไงห
<laughs>
นูยังไม่มีแฟนไม่มอง
ผมแค่ขอแค่วิว
ของเกี่ยวเป็นลูกสาวคนเดียวแสนจะเปลี่ยวหัวใจ
พอดีกว่า โอ้ย
กองเชียร์รุ่นป้าแม่ไม่ว่าอะไรคนแก่มีไฟแถมจิตใจดี
น้องไม่ได้ยอดฟอลถึงแสนผมจะเลิก
ดี
ถามจริง <laughs> อีกกี่ปี
จะเอายังไงกับหนู
ช่วยกันบิว
อยากเลี้ยงดูไม่
อะไรนะ ช่วงกันบิวคืออะไรอะ
ไม่เคยได้ลูกเคยมั่งมีบ้านไม่ร่ำไม่รวยแต่ลูกสวยเป็นต่อเขาจะอย่ารีรอรีบมาขอเสียที
<laughs> ไปดูคลิปน้อง
มัวทำลีลาเที่ยวดูท่าดูที
น้องวิวที่ช่อง YouTube ผมได้นะ
เชื่อใจหน่อยสิหนูไม่มีเล่
รู้จักเยอะจังเลยนะพี่ดน
ห์ใจ รักจึงบอกหนูไม่หลอกป้าแน่ถึงป้าจะแก่หนูก็ไม่แคร์อะไร
เพลงนี้ขอสิ้นเดือนเต้นปิดยา <laughs> ทำไมต้องเพลงนี้อะ
รักคนแก่มีแต่อุ่นใจ ของนอกกายไป
ชอบแหละ
ทั้งนั้น
ชอบแหละดูออก
แต่ตอนนี้ไม่ไว้ใจ
ดูนะคะทุกคลิปน้องวิวโอ้ย
จึงไม่คุยกัน จะลองใจ
เพลงนี้นะพี่บอย
ถึงไหนกันนั้น
<laughs>
ทั้งที่ฟ้าเคยมาถึงบ้านคบหามานานไม่เคยพลานสิ่งใด
โอ้ย เอาจริงดิ ประกาศให้ทุกทางเพื่อความปังของน้องขอบคุณค่ะพี่ดอน
จะเอายังไงกับหนู
เพลงบอกอายุเลย <laughs> เพลงนี้เขากำลังดังไงคะพี่กุ้ง
พูดให้รู้เรื่องก่อน
ดังใน ติ๊กต็อก
ใจหนูหนาวร้าวร้อนนอนก่อนหมอนรำไปมาพูดให้ดี
เพลงนี้แหละ โอ้ยขอบคุณนะคะพี่ก๊อฟ
ให้ดังโดงบอก
อืมถูกใจระเบิด
โกงให้หนูหลงทางไป
สวัสดีนะคะ
ไปไหนกับป้าเพื่อนอิจฉากันใหญ่
หนูร้องเป็นด้วยนะ
ถามหน่อยได้ไหมจะเอายังไง
กับหนู น้องมีโป โปลุกนั่ง <laughs>
รักจึงบอกหนูไม่หลอกป้าแน่ถึงป้าจะแก่หนูก็ไม่แคร์อะไร รักคนแก่มีแต่อุ่นใจ
มันมีคนเต้นเพลงนี้ด้วยเหรอ
เอาของนอกกายป้าให้ทั้งนั้น
ขอไปดูหน่อย เอ้ยน่ารักอยู่นะ
แต่ตอนนี้ ไม่ไว้ใจ
สวัสดีค่ะเอ่อคุณ
จึงไม่คุยกัน
คุณกัน
จะลองใจถึงไหนกันนั้น
งั้นหนูในนี้ไปก่อนครับ <laughs> อยู่จังหวัดอะไร
ทั้งที่ป้าเคยมาถึงบ้านคบหามานานไม่เคยพลานสิ่งใด
น้ำขิง น้ำขิงอยู่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าเป็นคนเชียงใหม่
จะเอายังไงกับหนู
มาขอไม่เต้น พี่เต้นแทนแล้ว
พูดให้รู้เรื่องก่ ใจหนูหนาวราวร้อนนอนกอดหมอนรำไป
ขอบคุณนะคะพี่ก๊อฟขอบคุณนะคะ
มาพูดให้ดีใจจะฟันให้ดังโด่งป่าอย่ามาขี้โกงให้หนูหลงทางไป
บ๊ายบายค่ะ อ๋อ
ไปไหนกับป้าพูดช้ากันใหญ่ถามหน่อยได้ไหมจะเอายังไงกับหนู
เราขอเต้นไม่เป็น สาวเชียงใหม่นี่สวยเนาะ <laughs> พี่โดนนะน่ารักมากอะน่ารักที่สุดเลย <laughs> บวกหนึ่ง <laughs> แบบว่าโปรโมทโปรโมทน้องแบบทุกช่องทางอะเป็นแอดมินที่แบบว่า เอาใจไปเลยค่ะ สวยทุกคนแสดงว่าแสดงว่ารู้จักหลายคนใช่ไหมคะพี่กุ้ง <laughs> ในนี้น่าจะมีเยอะใช่ไหมวีเจที่แบบว่าอยู่เชียงใหม่ งั้นน้องน้องโยกโยกไปก่อนก็ได้ครับ <laughs> โยก <laughs> เก้าอี้จะหักแล้วค่ะพี่โดนไปไปค่ะไปค่ะ
แค่จะเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายละลายละลายอยากจะยืน
ผมติดตามแต่คนสวยๆครับอื ม มีหน้าล่ะจะทิ้งเรา
รู้จะไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ
ในรูปโปเท่า พี่ก้าววีเจเป็นคนเชียงใหม่ไหนคะ
เธอจะเป็นแม่แกรวยเหมือนใคร
อ๋อ
ดีเหมือนใคร
เขาเป็นเน็ตไอดอลปะหรือว่าไม่ใช่
คนอย่างฉันน่ะมันไม่มีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้
นี่ถ้าได้รู้จักกับน้องวิวคงจะชวนกันมาเที่ยวแน่ๆเลย <laughs> หนูก็อยากรู้จักนะจริงๆอ่ะอยากมีเพื่อนเป็นวีเจด้วยซ้ำในเนี้ยแต่ว่าหนูอ่ะไม่ค่อยแบบว่า สนิทกลัวเขาแบบว่าไม่อยากสนิทด้วยอะไรเงี้ย
เธอในวันที่ฉันไม่
<laughs> คิดเยอะไงเป็นคนคิดเยอะอ่ะ
จะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่
คงใช่ครับ
เธอคิดให้ดีตอนที่เดิน
สายเที่ยวเหมือนกัน อ๋อเป็นเป็นวีวีเจหลักของพี่เหรอคะใช่ไหม
มองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจ
พี่โบซัมสวัสดีนะคะ
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น
พอรู้จักกันชวนไปเที่ยวหมด เนี่ยหนูก็อยากมีแต่หนูอะไม่รู้ว่าจะไปรู้จักเขาได้ไงไงจริงๆอยากรู้จักวีเจอยู่อะ หนูต้องไปคุยกับเขาก่อนใช่ไหม งั้นก็พอๆกับวีเจในรูปโปรสาย ตี้ <laughs> สายตี้เลยเหรอ <laughs> เขาเขาทำมานานแล้วเหรอคะใช่ไหม เดี๋ยวนะ
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมอง ฉันจ้องฉันตาเป็นมัน
ถ้าเข้าไปคุย
ฉันมาคนเดียวฉันมาเอามัน
กับเขาไงแต่เขาไม่อยากรู้จักหนูอะ
ใคร
ขอบักแตงโมหน่อยได้ค่ะพี่อาร์ตสวัสดีนะคะ บักแตงโม
ใครต้องไปนั่งเสียใจ ดีๆแต่ฉันก็มีหัว หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอ
เอาต้องเอา dance ไหมอ่ะพี่บอยต้องเอาแบบ dance ป่ะ
โอน้ำมันบักแตงโม
น้องแบงค์สวัสดีค่ะ
โอน้ำมันบักสมโอ
กีบอะไร
โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
พี่ พี่เขาส่งก็ลุกนั่งให้เขาสักห้าทีนะ
โอจังมานูนอองตองแท่โอคือเป็นตะมันยกร่องแท่นนอปาเดอสา
ไหนคะ ไหนเหรอ รีบพิมพ์ครับมีคันกัน
โอคือมาไงเอาหายแท่โอเห็นแล้วอยากได้คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำยังล่ะน้ำกะกะกะทิหูบ่ว่าอายนั้นมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความขาวจังสี่แท้ดี
พี่เจมส์สวัสดีนะคะ มาไลฟ์เวลาไหนคะปกติมาเวลาเนี้ยค่ะพี่กุ้งเวลา Happy House มาขอเขาจะมา
เทิงขาละเทิงเงาเทิงใหญ่
สองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นอ
แต่ว่าหนูว่าจะขึ้นเร็วกว่านี้ดีไหมอะดีไหมทุกคน
อันละมันละของแท้บอจากมูลพอหรือจาก
หนูว่าขึ้นเร็วกว่านี้มันแบบว่าเพราะว่าเพราะว่ายูจะบินเยอะ
เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนหาจะใส่บ่ได้เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจจะเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้ฮอด
เพราะว่า Happy House มันสองทุ่มไงมันมันนับเวลาแบบว่าสองทุ่มถึงเที่ยงคืนไง นางเอกมิวสิกเขาเด็กในสังกัดคุณด้วยเขาจริงปะไหนดูเลยดูเลย <laughs> ทำไมไม่ยอมบอกแหมนั่งเงียบๆนะพี่ดน
นาทงน้อยได้เก็บบักไว้มาต่อยกินกับเจ้า
เวลาคนขอไอจีน้องพิมพ์ทางข้อความเลยครับ
มือนี้ละเที่ยวเขาคือเราไปไปไปหาแนวมาเป่า
อ๋อครับผม พี่บอยรู้ได้ไง <laughs> เออเออนั่นดิพี่บอยรู้ได้ไงอะคนไหนอะคนนี้เหรอเดี๋ยวหนูต้องขอดูก่อนนะอ๋อเขาเป็นวีเจเหรอใช่ปะร้ายกาจนัก <laughs> พี่บอยรู้ได้ไงเนี่ยทำไมรู้ทุกอย่างผมอุตส่าห์เงียบ <laughs> เออนั่งเงียบเลยอะ
คือมาไงเอาหายแท้โอเห็นแล้วอยากได้
เขาเขาคือใครอะเขาเป็นวีเจเหรอคะ
คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำยังล่ะ
โอ้ โอ้ รู้จักน้องเขามาห้าปีแล้ว
หู ว่าอายนั้นมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความขาวจังสีแท้
รู้จักที่เขาเป็นวีเจเหรอคะ